การปลูกยางพาราก็เป็นแนวทางส่งเสริมทางการเกษตรอันหนึ่ง แล้วก็เป็นข้อเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกรที่อยากจะปลูกยางพารา ในปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเรานะครับ มีพื้นที่ปลูกยางพาราเยอะ นะครับ แล้วก็ปลูกแล้วก็สามารถที่จะกรีดยางได้ภายใน 5-6 ปี ยางนี้ก็เป็นที่ต้องการของตลาดจีนญี่ปุ่นครับเพราะเขาผลิตรถยนต์เอาไปทำยางรถยนต์ ทำให้ราคายางในประเทศนั้นสูงขึ้น ก็เกษตรกรก็หันมาปลูกยางกัน การปลูกยางพารานั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง นอกจากจะแก้ไขปัญหาเรื่องบุกรุกพื้นที่ป่าการเผาป่าการใช้สารเคมีแล้วเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นรายได้หลักอีกทางหนึ่ง แต่ก็ต้องปลูกในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ปลูกให้พอดีกับปริมาณความต้องการ ถ้าปลูกมากเกินไปเดี๋ยวก็ราคาตกต่ำมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละครับ พูดถึงเรื่องยางพาราเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเรียนท่านผู้ฟังว่า ยางพารานั้น เป็น พืชนะครับที่มาจาก ประเทศบราซิลครับ ทวีปอเมริกาใต้ มาจากรัฐชื่อรัฐพารา นะครับต่อมาก็ มาปลูกในประเทศยุโรปบ้างแล้วก็เอามาแถบเอเชียโดยเฉพาะที่ศรีลังกามาปลูกก่อนเลยนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2420 นู่น แล้วก็ปลูกกันที่สิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยเป็นพื้นที่ปลูกยาง ที่มากมายมาก่อนประเทศไทยนะครับ แล้วก็กระจายไปทั่วโลกจึงเรียกกันต่อมาว่าเป็นยางพารา นะครับ สำหรับในประเทศไทยนั้นมีหลักฐานว่ามีการปลูกยางพาราเป็นครั้งแรก ที่จังหวัดตรังนะครับ ผู้ที่นำเข้ามาคือพญา รัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีหรือคอซิมบี้ณระนองซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในยุคนั้นปีพ.ศ. 2442 ถึง 2443 ท่านเจ้าเมืองตรังหรือผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในขณะนั้นคือพญารัศดานุประดิษฐ์ก็นำยางพารามาจากรัฐเปรักมาลายูในขณะนั้นนะครับข้ามมาปลูกที่ ตรังปัจจุบันแล้วก็ปลูกกันทั่ว 14 จังหวัดภาคใต้จากนั้นมาก็ ราคาตกต่ำบ้างตอนหลังก็ ราคาสูงขึ้นก็มีการปลูกกันมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้ก็พันยางส่วนใหญ่ก็มาจากจังหวัดตรังนะครับ ที่จังหวัดตรังก็มีอนุสาวรีย์ผู้การจังหวัดที่เป็นคนต้นคิดเอายางพารามาปลูกจนเป็นพืชเศรษฐกิจ คืออนุสาวรีย์ของพญารัศดานุประดิษฐ์หรือคอซัมบี้นระนองนะครับ พันธุ์ที่ดีที่สุดก็เป็นพันธุ์ ยางของจังหวัดตรังหรือ RM 600 ที่เขาใช้กันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในจังหวัดในแถบภาคอีสานเลยอุดรธานี เขาก็มีการตั้งโรงงานยางแท่งเป็นวัตถุดิบที่จะส่งออกไปจีนญี่ปุ่น แต่ปัญหาในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในกรณีของการปลูกยางนะครับ ก็คือเรื่องของแรงงานที่ใช้ในการกรีดยาง เพราะการกรีดยางนี่จะต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 ตี 5มากรีดนะครับ แล้วก็ ต้องใช้ความมานะอดทน แต่ราคาดีครับ ยางแล้วก็ อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ฟังนะครับ ปลูกไปแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าปลูกในที่สูงมากๆ ก็ทำให้เกิดปัญหา ดินถล่มได้เหมือนกัน ในภาคใต้มักจะเกิดบ่อยๆ เพราะยางไปปลูกในบนเขาสูงๆนี่ไม่ได้นะครับ เพราะรากมันสั้นนะครับ รากยาง เดี๋ยวผมไปพบกับพี่น้องที่ ตำบลนาเหลืองเดี๋ยวคุยกันที่นั่นด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังที่ฟังในรายการนี้อยู่ก็คงทราบกันดีนะครับ ว่ายางพารากำลังเป็นพืช ยอดฮิตทีเดียวนะครับ หลายพื้นที่อยากจะปลูกกันนะครับ แต่ในขณะนี้นอกจากยางพาราแล้วครับผมก็ปรึกษาหรือกับทางเกษตร ก็อยากจะปลูกพืชอีก3ชนิดครับ ก็คือมะขามเปรี้ยวหรือมะขามส้ม นะครับ แล้วก็เรื่องของไผ่ต้นไผ่นี่แหละครับ ก็จะทำรายได้ นะครับ แล้วก็มะม่วง นะครับ เสริมเข้าไป เพื่อให้เป็นพืชเศรษฐกิจอีก ตัวหนึ่งนะครับ การปลูกป่าไม้การปลูกต้นไม้นี่ดีทุกเรื่องนะครับ ยิ่งปลูกยิ่งดีนะครับ เพราะต้นไม้เนี่ยเป็นที่กรองอากาศเป็นที่ดูดซับคาร์บอน หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เขาบอกว่าต้นหนึ่งมันสามารถที่จะดูดซับคาร์บอนได้ละต้นละ1ตันนะครับ ใน10ปี สีเขียวก็ทำให้โลกเย็นลงนะครับ และในอดีตบ้านเราก็มีความผูกพันกับต้นไม้ การตั้งชื่อหมู่บ้านก็มักจะตั้งชื่อตามต้นไม้อย่างเช่น บ้านดูตำบลดูใต้บ้านสันป่าสักตำบลเรืองอย่างนี้ก็มาจากชื่อต้นไม้ทั้งสิ้นนี่คือความผูกพันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ตอนนี้เวลานี้ก็จะมีงานมงคลอันหนึ่งนะครับ คืองานกำหนดงานจัดงานพิธีมหามงคลสืบชะตาหลวง ทำบุญอายุวัฒนมงคล 79 ปี 59 พรรษาของ พระเดชพระคุณพระธรรมนันทโสพลท่านเจ้าวาดวัดช้างคำซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ก็จะมีกำหนดการจัดงานวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน และก็วันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนที่วัดพระธาตุช้างคำ วันศุกร์ที่ 17 ในเวลา 16 นาฬิกาและวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกานะครับ ท่าน ไปร่วมงาน ทำบุญสืบชะตาหลวง ในโอกาส ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือวันเกิดนะครับ แล้วก็วันครบอายุของท่านคือ 79 ปี และท่านก็บวชครบ 59 พรรษานะครับ แล้วก็มีงานสำคัญอีกงานหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับ วันศุกร์ที่ 17 อย่าลืมนะครับ ไปร่วมงานตลาด ผลิตผลเกษตรอินทรีย์ เขาจัดกันที่หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัดน่าน เกษตรอินทรีย์ก็คือ การเกษตรที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้ยาปราบศัตรูพืชไม่ใช้ฮอร์โมนเร่ง ไม่ใช้ยาฆ่าแมลง พืชผักก็จะเป็นพืชผักที่ ปราศจากสารพิษ นะครับปลอดจากสารพิษ เช่นผักอินทรีย์หรือเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงจากผักที่ปลอดสารพิษหญ้าที่ปลอดสารพิษเนื้อสัตว์อินทรีย์ หรือผลไม้อินทรีย์ไปเลือกหากันได้นะครับ ในการนี้ศูนย์แสงเทียนโดยการนำของ คุณชูศักดิ์หาดพรหมซึ่งเป็น1ใน3ของศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านที่รับการสนับสนุน ความรู้และงบประมาณจากกระทรวงเกษตรนะครับ ปัจจุบันก็มีเครือข่ายผลิตทางเกษตรอินทรีย์ถึง25กลุ่มด้วยกัน แล้วก็จะขายสินค้าชนิด ทุกวันศุกร์นะครับที่ หน้า สำนักงานเกษตรจังหวัดตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาหรือบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับไปเลือกหาซื้อสินค้าเกษตรอินทรีย์เป็นตลาดทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วก็จังหวัดน่านก็จะจัดโครงการไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบนะครับ โดยจะจัดหาโคกระบือที่มีคุณลักษณะดีมีความสมบูรณ์98ตัว นะครับเพื่อสนับสนุนตามโครงการธนาคารโคกระบือ นำเอาโคกระบือที่ไถ่ชีวิตแล้วนี่ไปมอบให้กับเกษตรกรนะครับ ท่านใดที่อยากจะทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือที่จะเข้าโรงฆ่าสัตว์นะครับเอาชีวิตเขาออกมาก่อนนี่ก็สามารถที่จะบริจาคเงินกันได้โคกระบือตัวละ 15,000 บาท นะครับบริจาคได้ไม่จำกัดนะครับตามกำลังศรัทธา นะครับสามารถประสานงานหรือยื่นความจำนงจะบริจาคเพื่อทำบุญเนื่องในวโรกาส ในพระราชพิธีมหามงคลสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือนี่นะครับ ได้ที่คุณนพพรมหากันธาครับปศุสัตว์จังหวัดน่าน หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณนพพรคือหมายเลขโทรศัพท์ 0818843637 นะครับ ผมก็จะบริจาค2ตัวเพื่อทำบุญร่วมกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2เหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่12ที่ผ่านมา ทางป่าไม้ก็ส่วนที่กำลังกับทางตชด.ทางอส.ไปตรวจยึดพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ที่บ้านคัวหมู่ที่6ตำบลศรีภูมิอำเภอท่าวังผา พบผู้กระทำผิดบุกรุกป่าสงวนอยู่6ราย มีรถปิกอัพ2คันจักรยานยนต์อีก5คัน ผู้กระทำผิดทั้ง6รายนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นราษฎรบ้านดอยติ้ว นะครับก็จับกุมดำเนินคดีกันไป ในฐานความผิดผู้บุกรุกป่านะครับก็ฝากเตือน พี่น้องประชาชนนะครับที่ดินทำกินของเรามีอยู่แล้ว อย่าไปบุกรุกอย่าไปตัดไม้ทำลายป่ามันจะเกิดอันตรายต่อส่วนรวมในขณะนี้ก็พยายามนะครับ ทั้งป้องทั้งปรามกันนะครับ เมื่อฟังรายการนี้ก็หยุดไว้ก่อนนะครับเช้านี้กำลังจะออกไปก็หยุดไว้นะครับอย่าออกไปเลยนะครับอย่าไปทำอย่าไปตัดเลยนะครับ แล้วก็มีการจับไม้อยู่ที่นู่นด้วยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่3มิถุนายนที่ผ่านมา ทาง ฝ่ายปกครองอำเภอท่าวังผาประทานโทษอำเภอเวียงสา สถานีตำรวจภูธรเวียงสาก็ประสานงานกับหน่วยปราบปรามผู้กระทำผิดทางป่าไม้ หน่วยนปภ.จังหวัดน่านนะครับตำรวจภูธรจังหวัดน่าน เขาได้ออกไปยึดรถบรรทุก 18 ล้อนะฮะรถขนาดใหญ่ นะครับ บรรทุก ไม้ตะเคียนถึง9ท่อนนะ ก็บอกว่าตัดมาจากที่ดินเอกสารสิทธิ์ที่ตำบลสถานอำเภอนาน้อย นะครับก็ขณะนี้ก็มีการอายัดไว้เพื่อตรวจสอบว่าตัดมาจากที่ดินกรรมสิทธิ์หรือไม่ ได้รับการอนุญาตหรือไม่นะครับ ปกตินั้นจะต้องบอกต้องกล่าว นะครับการนำไม้ออกการชักลาก ต้องมีการตีตราไม้ แล้วก็ต้องตัดในที่ดินที่มีนส.3นะครับ แต่ว่าถ้าไม้ใดโดยเฉพาะยิ่งไม้สักไม้ยางแม้จะเป็นที่ดินนส.3ก็ต้องขออนุญาต นะครับเป็นที่ดินของตัวเองก็ต้องขออนุญาตตัดนะครับ เพราะว่าไม้นี่เป็นเรื่องสำคัญการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าก็ทำให้เกิด ปัญหา อีกเรื่องหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับเรื่องงานคุ้มครองผู้บริโภคท่านผู้ฟังที่มักจะใช้เครื่องบินเดินทางบ่อยๆ โดยเฉพาะยิ่งสายการบินนกแอร์นี่นะครับมักจะมีการเลื่อนเที่ยวบินยกเลิกเที่ยวบิน ไม่แจ้งให้ผู้โดยสารทราบล่วงหน้าเกิดปัญหาบ่อยครั้งผู้โดยสารที่นัดหมายไว้ล่วงหน้า ก็ได้รับความเสียหายก็มีการยื่น นะครับข้อร้องเรียนยื่นฟ้องกันไปวันนี้ครับศาลจังหวัดน่าน กำหนดเวลา 9 นาฬิกาครับจะมีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท ระหว่างสายการบินนกแอร์กับผู้ที่เสียหายนะครับ ซึ่งจะมีการเลื่อนเที่ยวบินผมก็ส่งเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานจังหวัดไปร่วมรับฟังด้วยเพราะว่าได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการบินนี่ต้องแน่นอนนะครับและเวลาต้องแน่นอนเพราะการบินเนี่ยถือว่าเป็นความปลอดภัยสูงสุดและกำหนดหมายต้องแน่นอนเพราะฉะนั้นเมื่อเลื่อนเมื่อยกเลิกเที่ยวบินนี่ก็มีผลกระทบอย่างมากเพราะฉะนั้น ก็มีการยื่นคำร้องกันนะครับวันนี้ทางศาลเขาก็นัดไกล่เกลี่ยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับพูดถึงเรื่องสายการบินพูดถึงเรื่องการบินเดี๋ยวนี้โลกบินไปเร็วบินไปไกลโดยเฉพาะยิ่งโลกของการสื่อสารนะครับ เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ธนูสอนบุญนะท่านก็เป็นทนายเป็นผู้ที่ประสานงานพัฒนาจังหวัดน่านแข็งขันเอาใจใส่ในเรื่องของหลายเรื่องด้วยกัน นะครับประสานงานโดยเฉพาะท่านเป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็มาบอกว่า ท่านผู้ว่าครับ รายการผู้ว่ามาแล้วนี่ครั้งนี้เป็น ครั้งที่35ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับนี่35ครั้งทุกเช้าวันอังคาร ผมก็มาจัดสดๆทุกครั้งแต่มีบันทึกเทปอยู่2ครั้งอาจารย์ธนูบอกผมนะครับผมก็ไม่ค่อยได้จำนะครับ ท่านก็บอกว่านี่จัดมา35ครั้งแล้ว บันทึกเทปไป2ครั้ง และท่านผู้ฟังที่อยากจะสื่อสารกับผู้ว่าการจังหวัดก็สามารถจะโทรศัพท์เข้ามาในรายการนี้ได้หรือท่านที่ฟังอยู่สามารถจะฟังทางออนไลน์หรือ นะครับอยากติดต่อกับผู้ว่าการจังหวัดนะครับ เดี๋ยวนี้ก็มี Facebook นะครับคลิกเข้าไปที่ SENI นะครับใน Facebook ก็สามารถจะคุยกับผมได้ทาง Facebook นะครับ หรือท่านบอกแหมไม่อยากใช้ Facebook นะครับอยากจะเข้าไปสายตรงผู้ว่าการจังหวัดในเว็บหรือในหน้าเว็บของจังหวัดนะครับน่าน .go.th ก็จะมีสายตรงผู้ว่านะครับสามารถที่จะเสนอแนะความคิดความเห็นกันมาได้ในโลกสื่อสารยุคใหม่นะครับ สำหรับรายการผู้ว่ามาแล้วนะครับก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับท่านผู้ฟังที่รับฟังรายการนี้ ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็คงจะได้รับสาระ นะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็อยากจะสื่อสารกับท่านผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านผู้ฟังที่อยู่คนทั่วไปนะครับเจอหน้าผมก็บอกแหมฟังทุกวันนะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ สำหรับรายการผู้ว่ามาแล้วก็จะพบกันทุกเช้าวันอังคารนะครับตั้งแต่ 6 นาฬิกา นะครับก่อนการถ่ายทอดข่าวจากสถานีประเทศไทยก็จะสิ้นสุดในเวลา 7 นาฬิกานะครับ สำหรับวันนี้ครับรายการผู้ว่ามาแล้วก็ดำเนินการมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องวิทยุชุมชนทุกแห่งนะครับขอบคุณวิทยุเทศบาลที่ถ่ายทอดสัญญาณนี้ไปยังท่านผู้ฟังทุกท่านขอท่านผู้ฟังทั้งหลายครับประสบแต่ความโชคดีครับพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แผ่นดินทองของไทยคือนาน แต่โบราณชื่อนันท บุรี
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำ ท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่ามาแล้ว
ผู้ว่ามาแล้ว
พบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายเสนีจิตตเกษม พร้อมทั้งฟังนโยบายสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา 6 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาทางสวทน่าน 94.75 เมกะเฮิรตซ์เว็บไซต์
94.75 เมกะเฮิรตซ์